สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง ตำนานพญานาค อิทธิฤทธิ์พระโมคคัลลานะ พระอัครสาวกเบื้องซ้าย ปราบนันโทปนันทนาคราช พระโมคคัลลานะปะทะพญานาคราช อีกหนึ่งตำนานของพญานาคในพุทธศาสนาที่มีมิจฉาทิฏฐิคิดขวางพระพุทธเจ้าไม่ให้เข้าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เรื่องราวของนันโทปนันทนาคราช ได้ยินว่าในสมัยหนึ่ง นันโทปนันทนาคราชเกิดความเห็นอันชั่วช้า เห็นปานนี้ขึ้นว่าพวกสมณะโล้นเหล่านี้เข้าเข้าออกออกยังที่อยู่ของพวกเทพสวรรค์ชั้นดาวดึงส์โดยทางเบื้องบนที่อยู่ของพวกเรา คราวนี้ตั้งแต่บัดนี้ไป เราจะไม่ให้พวกสมณะเหล่านี้โปรยขี้ตีนลงบนหัวของเรา จึงลุกขึ้นไปยังเชิงเขาสิเนรุ ละอัตภาพนั้นเอาขนดวงรอบเขาสิเนรุ7 รอบ แล้วแผ่พังพานข้างบน เอาพังพานคว่ำลงงำเอาภพดาวดึงไว้ทำให้มองไม่เห็นลำดับนั้นแลท่านพระรัฐปาละได้กราบทูลคำนี้กับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อก่อนข้าพระองค์ยืนอยู่ตรงประเทศนี้ มองเห็นเขาสิเนรุ เห็นวงขอบเขาสิเนรุ เห็นภพดาวดึงส์เห็นเวชยันตรปราสาท เห็นธงเบื้องบนเวชยันตรปราสาท ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหตุอะไรหนอ ปัจจัยอะไรหนอทำให้ข้าพระองค์ไม่เห็นเขาสิเนรุ ไม่เห็นธงเบื้องบนเวชยันตรปราสาท ในบัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสบอกว่า รัฐปาละ นาคราชชื่อว่านันโทปนันทะนี้ โกรธพวกเธอจึงเอาขนดหางวงรอบเขาสิเนรุ7 รอบ เอาพังพานปิดข้างบนกระทำให้มืดมิดอยู่ รัฐปาละทูลว่า ข้าพระองค์ขอทรมานนาคราชตนนี้ พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงไม่อนุญาต ลำดับนั้นแลภิกษุแม้ทั้งหมดก็ลุกขึ้นโดยลำดับคือท่านพระภัททิยะ ท่านพระราหุล พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ไม่ทรงอนุญาต ในที่สุดพระมหาโมคคัลลานะเถระกราบทูลว่า ข้าพระองค์ขอทรมานนาคราชนั้นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตว่าโมคคัลลานะ เธอจงทรมาน พระโมคคัลลานะจึงเปลี่ยนอัตภาพนิรมิตเป็นรูปนาคราชใหญ่ เอาขนดหางวงรอบนันโทปนันทนาคราชแล้ว กดเข้ากับเขาสิเนรุ ลำดับนั้นนาคราชจึงโพลงไฟ ฝ่ายพระโมคคัลลานะกล่าวว่าจะมีแต่ไฟในร่างกายของท่านเท่านั้น ก็หาไม่ แม้ของเราก็มีจึงโพลงไฟไฟของนาคราชไม่เบียดเบียนพระโมคคัลลานะแต่ไฟของพระโมคคัลลานะเบียดเบียนนาคราชนาคราชคิดว่าพระองค์นี้กดเราเข้ากับเขาสิเนรุแล้วบังหวนควันและทำให้ไฟโพลงจึงสอบถามว่าผู้เจริญท่านเป็นใครพระโมคคัลลานะตอบว่านันทะ เราแหละคือพระโมคคัลลานะนาคราชกล่าวว่าท่านผู้เจริญท่านจงดำรงอยู่โดยภิกขุภาวะของตนเถิดพระโมคคัลลานะจึงเปลี่ยนอัตภาพนั้นแล้วเข้าไปทางช่องหูขวาของนาคราชนั้นแล้วออกทางช่องหูซ้ายเข้าทางช่องหูซ้ายแล้วออกทางช่องหูขวาอันหนึ่งเข้าทางช่องจมูกขวาออกทางช่องจมูกซ้ายเข้าทางช่องจมูกซ้ายแล้วออกทางช่องจมูกขวาลำดับนั้นนาคราชได้อ้าปากพระโมคคัลลานะจึงเข้าทางปากแล้วเดินจงกรมอยู่ภายในท้องทางด้านทิศตะวันออกบ้างทางด้านทิศตะวันตกบ้างพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าโมคคัลลานะเธอจงใส่ใจ นาคมีฤทธิ์มากนะพระโมคคัลลานะกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอิทธิบาทสี่ข้าพระองค์เจริญแล้วกระทำให้มากแล้วกระทำให้เป็นดุจยานกระทำให้เป็นดุจวัตถุที่ตั้งตั้งมั่นแล้วสั่งสมไว้แล้วปารภไว้ดีแล้วนันโทปนันทะ จงยกไว้เถิดพระเจ้าข้านาคราชเช่นกับนันโทปนันทะตั้งร้อยก็ดีตั้งพันก็ดีข้าพระองค์ก็พึงทรมานได้นาคราชคิดว่าเมื่อตอนเข้าไปเราไม่ทันเห็นในเวลาออกในบัดนี้เราจักใส่เขาในระหว่างเขี้ยว แล้วเคี้ยวกินเสียครั้นคิดแล้วจึงกล่าวว่าขอท่านจงมาเถิดขอรับอย่าเดินไปไปมามาภายในท้องทำให้ข้าพเจ้าลำบากเลยพระโมคคัลลานะได้ออกไปยืนข้างนอก นาคราชเห็นว่านี่คือเขาละจึงพ่นลมทางจมูกพระโมคคัลลานะเข้าจตุทฌานแม้ขุมขนของพระโมคคัลลานะลมก็ไม่สามารถทำให้ไหวได้ ในว่าภิกษุทั้งหลายที่เหลือสามารถทำปาฏิหาริย์ทั้งมวลได้ จำเดิมแต่ต้น แต่พอถึงฐานะนี้จักไม่สามารถสังเกตได้รวดเร็วอย่างนี้แล้วเข้าสมาบัติเพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงไม่ทรงอนุญาตให้ภิกษุเหล่านั้นทรมานนาคราช นาคราชคิดว่าเราไม่สามารถเพื่อจะทำแม้ขุมขนของสมณะนี้ให้ไหวได้ด้วยลมจมูกสมณะนั้นมีฤทธิ์มากพระโมคคัลลานะจึงละอัตภาพนิรมิตรูปครุฑแสดงลมครุฑไล่ติดตามนาคราชไป นาคราชจึงละอัตภาพนั้น นิรมิตรูปมานพน้อยแล้วกล่าวว่า ท่านผู้เจริญ กระผมขอถึงท่านเป็นสรณะไหว้เท้าพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะกล่าวว่า นันทะพระศาสดาเสด็จมาแล้ว ท่านจงมาพวกเราจักได้ไป ท่านทรมานนาคราชทำให้หมดพยศแล้ว ได้พาไปยังสำนักของพระศาสดา นาคราชถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอถึงพระองค์เป็นสรณะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าท่านจงเป็นสุขเถิดนาคราช ดังนี้แล้ว อันหมู่ภิกษุห้อมล้อม ได้เสด็จไปยังนิเวศของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี พญานาคราชจอมอิทธิฤทธิ์ผู้นี้ ถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อพระพุทธศาสนาเช่นกัน เพราะวีรกรรมที่ได้สร้างไว้ ถึงจะไม่ชอบธรรมนัก แต่ก็เปรียบเสมือนเป็นการเทิดพระเกียรติ ประกาศก้องกิตติคุณของพุทธองค์ และเหล่าสาวกอีกแง่หนึ่ง โดยปรากฏเป็นหลักฐานในบทสวดพุทธชัยมงคลคาถา คือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพุทธองค์ 8 ประการ ซึ่งเริ่มต้นด้วยคำว่าพาหุง เรื่องของพญานาคผู้ที่อยู่ในพุทธชัยมงคลคาถาที่ 7 ว่าด้วยชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธองค์ ที่ทรงมีบรมพุทธานุญาตให้พระมหาโมคคัลลานะไปปราบพญานันโทปนันทนาคราชจนได้ชัยชนะ พระบาลีว่า นันโทปนันทภุชคัง วิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชเคนะทมาปยันโต อิทูปเทสะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเทชสาภวตุเตชยมังคลานิ พระโมคคัลลานะอัครสาวกเบื้องซ้าย เป็นเอตทัคคะผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายด้านอิทธิฤทธิ์หลังจากที่พญานันโทปนันทนาคราชได้พ่ายแพ้แก่พระมหาโมคคัลลานะเถระจึงจำแลงแปลงกายเป็นมนุษย์มาเข้าเฝ้าพุทธองค์ พระพุทธองค์ได้แสดงธรรมเทศนาให้ฟังจนพญานันโทปนันทนาคราชเลื่อมใสและนับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต
และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ